ถ้าคุณแต่งงานมา 40 ปีแล้ว และยังไม่รู้แน่ชัดว่าควรจะสัมผัสภรรยาตรงไหนหรืออย่างไร คุณไม่ได้เป็นคนเดียวนะคะ อันที่จริงผู้ชายจำนวนมากในวัย 60 70 หรือแม้กระทั่ง 80 ปี ก็ยังทำผิดพลาดอยู่ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ใส่ใจ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่พยายาม แต่เป็นเพราะไม่เคยมีใครสอน พวกเขาเลยว่าร่างกายของผู้หญิงต้องการอะไรอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเมื่อคุณทั้งคู่แก่ตัวลง ดิฉันคือดีอาพิมพ์ลดาค่ะ ดิฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะ และเป็นศาสตราจารย์ที่มีประสบการณ์กว่า 3 ทศวรรษในการช่วยให้ผู้ชายเข้าใจเรื่องสุขภาพทางเพศ ความใกล้ชิด และวัยที่เพิ่มขึ้น ดิฉันทำงานกับคู่รักหลายพันคู่ หลายคู่คิดว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกเขาได้ผ่านไปแล้ว จนกระทั่งพวกเขาได้เรียนรู้สิ่งที่ดิฉันกำลังจะแบ่งปันกับคุณในวันนี้ และนี่คือส่วนที่อาจทำให้คุณประหลาดใจจากงานวิจัยใหม่ล่าสุดพบว่าจุดที่คุณเคยถูกสอนให้เน้นย้ำ เช่นคลิตอลิสอาจไม่ใช่จุดสำคัญอันดับต้นๆอีกต่อไป และที่สำคัญกว่านั้น มีบางบริเวณที่ผู้หญิงส่วนใหญ่หวังว่าคุณจะหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะไม่ชอบ แต่เป็นเพราะจุดเหล่านั้นอาจจะไวต่อความรู้สึกมากเกินไป เจ็บปวด หรือแค่ไม่รู้สึกดีอีกต่อไป ในวิดีโอนี้ดิฉันจะแจกแจงอย่างละเอียดถึง 3 จุดที่ผู้หญิงวัย 50 ปีขึ้นไปต้องการให้สัมผัส และ 3 จุดที่พวกเขาไม่ต้องการและที่สำคัญกว่านั้น ดิฉันจะแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีใช้ความรู้นี้ เพื่อนำความไว้วางใจความผูกพัน และแม้กระทั่งความตื่นเต้นกลับคืนมาสู่ห้องนอน ไม่ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนแล้วก็ตาม ดังนั้นอยู่กับดิฉันนะคะ เพราะช่วงท้าย ดิฉันจะเปิดเผยโซนที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุด จุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าเป็นการกระตุ้นอารมณ์ แต่ผู้หญิงกลับแอบกลัวอยู่ลึกๆ คุณไม่อยากพลาดเรื่องนั้นแน่ ก่อนที่เราจะเริ่มหากหัวข้อนี้มีความสำคัญกับคุณ และคุณต้องการคำแนะนำที่ตรงไปตรงมา และอ้างอิงจากงานวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับความใกล้ชิดวัยที่เพิ่มขึ้น และความผูกพัน กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปในอนาคต และถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์พิมพ์เลข1ในช่องแสดงความคิดเห็น แต่ถ้าไม่พิมพ์เลข0ความคิดเห็นของคุณช่วยให้ดิฉันทำวิดีโอเหล่านี้ให้ดีขึ้นสำหรับคุณค่ะ เอาล่ะ มาเข้าเรื่องที่คุณอยากรู้กันเลย จากงานวิจัยล่าสุดที่ศึกษาผู้หญิงหลายร้อยคน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนและสูงวัย ตอนนี้เรามีภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าผู้หญิงต้องการให้สัมผัสที่ไหนจริงๆ ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ แต่ในแบบที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย ได้รับการต้อนรับ และเชื่อมโยงกัน อย่างลึกซึ้ง นี่คือ 3 จุดแรกที่ผู้หญิงชอบให้สัมผัส และเหตุผลว่าทำไมบริเวณเหล่านี้จึงสำคัญกว่าที่คุณคิด โดยเฉพาะเมื่อเราแก่ตัวไปด้วยกันทันตรี บริเวณปากช่องคลอด เรื่องนี้อาจทำให้ผู้ชายหลายคนประหลาดใจ แต่สำหรับผู้หญิงนับไม่ถ้วน โดยเฉพาะเมื่อพวกเธออายุมากขึ้น บริเวณปากช่องคลอดเป็นหนึ่งในจุดที่ตอบสนองทางอารมณ์ และทางกายภาพมากที่สุดในร่างกายของพวกเธอ มันไม่ใช่เรื่องของการสอดใส่ที่ลึกหรือความรุนแรง แต่มันเกี่ยวกับการมีอยู่ตรงนั้นความอดทน และการสัมผัสที่อ่อนโยน ในที่ที่เต็มไปด้วยทั้งความเปราะบาง และความไว้วางใจ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดิฉันได้พูดคุยกับผู้หญิงหลายคนที่เล่าว่าบริเวณเฉพาะจุดนี้เมื่อได้รับการเข้าหาด้วยความใส่ใจทำให้พวกเธอรู้สึกว่ามีคนมองเห็นปลอดภัย และเป็นที่ปรารณาในแบบที่ไม่มีการสัมผัสอื่นใดทำได้ มันคือธรณีประตูทั้งตามตัวอักษร และในเชิงสัญลักษณ์ที่ซึ่งความผูกพันเริ่มต้นขึ้น และสำหรับผู้หญิงในวัย 60 หรือ 70 ปีที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไป ผู้ที่อาจเคยผ่านการคลอดบุตรวัยหมดประจำเดือน หรือการทำหัตถการทางการแพทย์ บริเวณนี้มีความทรงจำทางอารมณ์ที่ทรงพลัง เมื่อถูกสัมผัสเร็วหรือแรงเกินไป อาจรู้สึกเหมือนถูกรุกล้ำแต่เมื่อเข้าหาด้วยความอบอุ่น ความเชื่องช้าและความใส่ใจ มันสามารถปลุกการตอบสนองที่ใกล้ชิดอย่างลึกซึ้งได้ ลองคิดว่ามันไม่ใช่ประตูสู่สิ่งอื่น แต่เป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การใส่ใจในตัวเอง การลูบเป็นวงกลมเบาๆ การใช้ฝ่ามือหรือนิ้วมือ กดเบาๆ ควบคู่ไปกับการสบตา หรือคำพูดที่เปี่ยมด้วย ความรัก สามารถทำให้ช่วงเวลานี้มีความหมาย ไม่ใช่ทำไปตามกลไก ผู้ชายหลายคนมักคิดว่าความเร่าร้อนอยู่ในความรวดเร็วและเร่งรีบ แต่สิ่งที่ผู้หญิงมักโหยหาโดยเฉพาะในวัยชรา คือความใกล้ชิดที่บอกว่าฉันอยู่ที่นี่กับเธอนะ ฉันไม่รีบร้อน มันไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่เป็นเรื่องของเจตนา การสัมผัสที่นี่เมื่อทำด้วยความอดทน สามารถให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคำเชิญมากกว่าความคาดหวัง ซึ่งนั่นเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น บริเวณต่อไปที่ผู้หญิงชอบให้สัมผัส คือจุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่แทบไม่เคยนึกถึงเลย แต่กลับมีความรู้สึกที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ ให้ดิฉันแสดงให้ดูว่าที่ไหน และทำไมมันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าใจคู่ของคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ R บริเวณรอบปากท่อปัสสาวะ จุดต่อไปนี้มักถูกมองข้ามไปเกือบตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะความละเลย แต่เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันสำคัญเพียงใด บริเวณรอบๆปากท่อปัสสาวะ ซึ่งอยู่เหนือปากช่องคลอด และใต้คลิตอริส เป็นโซนเล็กๆ ที่บอบบางและมีความรู้สึกไวมากกว่าที่ผู้ชายหลายคนจินตนาการไว้ มันไม่ค่อยถูกพูดถึงแม้แต่ในแวดวงการแพทย์ แต่ผู้หญิงจำนวนมาก กลับบรรยายว่ามันเป็นแหล่งของความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง ดิฉันจำคนไข้คนหนึ่งได้เป็นผู้หญิงในวัย 60 ปลายๆเธอบอกดิฉันพร้อมรอยยิ้มเบาๆว่า มันไม่ใช่ที่ที่ดิฉันจะนึกถึงนะคะแต่เวลาที่สามีสัมผัสดิฉันตรงนั้นเบาๆอย่างอดทนมันให้ความรู้สึกเหมือนกระแสไฟฟ้าไม่ใช่ดอกไม้ไฟแต่เป็นกระแสอ่อนๆที่ยังคงอยู่กับดิฉันคำพูดนั้นโดนใจดิฉันมากและเป็นสิ่งที่ดิฉันได้ยินมาหลายครั้งตั้งแต่นั้นมา บริเวณนี้ตอบสนองได้ดีที่สุดกับการสัมผัสที่เบาดุจขนบไม่ใช่เรื่องของแรงกดหรือการเสียดสีอันที่จริงยิ่งน้อยยิ่งดีการใช้ปลายนิ้วหรือแม้แต่แค่มืออุ่นๆวางเบาๆใกล้ๆบริเวณนั้นก็สามารถสร้างความใกล้ชิดอย่างลึกซึ่งได้ผิวหนังบริเวณนั้นบาง เส้นประสาทที่อยู่ใกล้ และสำหรับผู้หญิงหลายคนการกระตุ้นตรงนี้เป็นการผสมผสานความสุขจากความรู้สึกทางกายภาพเข้ากับความรู้สึกของการถูกใส่ใจอย่างระมัดระวังโดยเฉพาะสำหรับคู่รักสูงวัยที่ร่างกายอาจจะไวต่อความรู้สึกมากขึ้นหรือมีปัญหาเรื่องความแห้งการสำรวจอย่างช้าๆและใส่ใจแบบนี้สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากมันเป็นวิธีพูดว่าฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อสิ่งที่เห็นได้ชัดเท่านั้น ฉันมาที่นี่เพื่อเธอทั้งหมดของเธอและบ่อยครั้งที่สถานที่ที่ถูกมองข้ามเหล่านี้กลับช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตนเองเป็นที่รักมากที่สุดแต่เรายังไม่จบนะคะยังมีอีกที่หนึ่งที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปอีกเล็กน้อยซึ่งมีความสำคัญทางอารมณ์มากกว่าที่คุณคาดคิดมันไม่ใช่แค่แหล่งของความสุขสำหรับผู้หญิงหลายคนเท่านั้นแต่ยังเป็นที่ที่ความไว้วางใจอาศัยอยู่ด้วยเราไปที่นั่นกันต่อเลยค่ะสารผนังช่องคลอดด้านในส่วนบนหรือที่เรียกว่าบริเวณ G Spot G Spot บริเวณสุดท้ายนี้อาจจะ หาไม่ง่ายเสมอไปแต่เมื่อเข้าหาด้วยความใส่ใจมันสามารถสร้างความผูกพันที่ให้ความรู้สึกทั้งทางกายภาพและลึกซึ้งทางอารมณ์ได้ผนังช่องคลอดด้านในโดยเฉพาะส่วนบนด้านหน้าที่มักเรียกกันว่า G Spot ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก สำหรับผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระยะยาวมันคือเรื่องของความไว้วางใจมันคือการถูกสัมผัสในแบบที่รู้สึกว่ามีเจตนาใส่ใจและปลอดภัย ดิฉันจำคู่รักในวัย 70 ปีคู่หนึ่งได้พวกเขามาพบดิฉันเพราะสงสัยว่าประกายไฟรักของพวกเขาได้มอดดับไปแล้วหรือยังเมื่อเราพูดคุยกันถึงความใกล้ชิดทางกายภาพฝ่ายภรรยายอมรับว่าเธอไม่เคยชอบการเคลื่อนไหวที่ลึกหรือเร็วเลยสิ่งที่เธอโหยหาเธอบอกว่าคือการกดเบาๆอย่างสม่ำเสมอและช้าๆที่ผนังด้านในนั้นแบบที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเขาเข้าใจมันไม่ใช่ดอกไม้ไฟเธอบอกดิฉันแต่มันคือคลื่นอุ่นๆที่เริ่มจากเล็กๆแล้วแผ่ไปทั่วทั้งห้องผนังด้านในส่วนหน้านั้นซึ่งอยู่ลึกเข้าไปเพียง1หรือ2นิ้วและทำมุมขึ้นไปทางหน้าท้องจะตอบสนองได้ดีที่สุดต่อแรงกดที่เป็นจังหวะและอ่อนโยนไม่ใช่การกระแทกมันไม่ใช่การไล่ล่าความรู้สึกแต่เป็นการสร้างความรู้สึกของการมีอยู่ทางอารมณ์สำหรับคู่รักสูงวัยที่อาจมีข้อจำกัดทางกายภาพหรือความกังวลด้านสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง ความใกล้ชิดแบบนี้อาจมีความหมายมากยิ่งขึ้นมันบอกว่าฉันรู้จักร่างกายของเธอแล้วและฉันก็ยังคงเรียนรู้มันด้วยความรักผู้ชายมักจะถามดิฉันว่าผมจะรู้ได้อย่างไรว่าเจอแล้วคำตอบของดิฉันง่ายมากค่ะคุณจะรู้ได้จากลมหายใจของเธอจากร่างกายของเธอที่ผ่อนคลายลงจากการที่เธอขยับเข้ามาใกล้แทนที่จะถอยห่างมันอยู่ในความเงียบไม่ใช่เสียง แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนจุดสนใจกันนะคะเพราะเช่นเดียวกับที่มีที่ที่ต้อนรับการสัมผัสก็มีที่อื่นๆที่ไม่ต้องการอย่างเงียบๆและบางครั้งก็เจ็บปวดและการรู้ถึงความแตกต่างการรู้ว่าที่ไหนไม่ควรไป อาจเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รับความไว้วางใจอย่างสุดซึ่งจากเธอเรามาพูดถึงเรื่องนั้นกันต่อเลยค่ะตอนนี้ที่เราได้สำรวจไปแล้วว่าผู้หญิงต้องการให้สัมผัสที่ไหนสถานที่ที่เชื้อเชิญความใกล้ชิดความสบายใจและความผูกพันก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันที่จะต้องเข้าใจอีกด้านหนึ่งของเรื่องราวเพราะความจริงก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนก็ยังมีบางบริเวณบนร่างกายของผู้หญิงที่สามารถกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกไม่สบายความตึงเครียดหรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดทางอารมณ์ได้เมื่อถูกสัมผัสผิดวิธีหรือโดยไม่ได้รับเชิญ และบ่อยครั้งที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ผู้ชายคาดคิดอันที่จริงบางจุดเป็นบริเวณที่หลายคนคิดว่าได้รับการต้อนรับเสมอแต่ความเป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้หญิงอายุมากขึ้นและร่างกายเปลี่ยนแปลงไปนั้นซับซ้อนกว่ามากดังนั้น เรามาดูกันว่า3จุดที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้สัมผัสคือที่ไหนและทำไมการหลีกเลี่ยงจุดเหล่านั้นอาจทำให้คุณใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิม 100 years ทวารหนัก นี่เป็นหนึ่งในบริเวณที่ถูกเข้าใจผิดและมักถูกตัดสินผิดมากที่สุดเมื่อพูดถึงเรื่องความใกล้ชิดแม้ว่าสื่อบางประเภทหรือบทสนทนาสมัยใหม่อาจจะบอกว่ามันเป็นเพียงโซนกระตุ้นอารมณ์อีกแห่งหนึ่งแต่ความจริงสำหรับผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุเกิน50 ปีนั้นแตกต่างกันมากอันที่จริงจากการวิจัยล่าสุดพบว่าทวารหนักเป็นบริเวณอันดับหนึ่งที่ผู้หญิงรายงานว่าไม่ต้องการให้สัมผัสและเหตุผลของพวกเธอก็ไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของอารมณ์จิตใจ และเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างสุดซึ้ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาดิฉันได้พูดคุยกับผู้หญิงนับไม่ถ้วนที่เล่าว่าการสัมผัสที่ไม่คาดคิดหรือไม่ได้รับเชิญบริเวณนี้ไม่ได้นำมาซึ่งความอยากรู้อยากเห็นแต่เป็นความวิตกกังวลสำหรับบางคนมันกระตุ้นความรู้สึกไม่สบายใจหรือความอับอาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกเธอไม่ได้รับโอกาสให้พูดคุยเรื่องนี้ก่อนสำหรับคนอื่นๆโดยเฉพาะผู้ที่เคยประสบกับบาดแผลทางใจหรือภาวะแทรกซ้อนทางการแพทย์ในภายหลังบริเวณนี้ได้กลายเป็นที่แห่งการปกป้องไม่ใช่ความสุขผู้หญิงคนหนึ่งในวัย60 ปลายๆบอกดิฉันว่าไม่ใช่ว่าดิฉันไม่รักสามีนะคะแค่หวังว่าเขาจะถามหรือสังเกตเห็นว่าร่างกายดิฉันกำลังถอยห่างแทนที่จะคิดไปเองว่าดิฉันโอเคกับมัน ความซื่อสัตย์แบบนั้นคือสิ่งที่ผู้หญิงจำนวนมากปรารถนาที่จะแสดงออกได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไปกระทบกระเทือนศักดิศรีของคู่ของตน กุญแจสำคัญที่นี่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนั่นคือความเคารพหากคุณไม่แน่ใจให้ถามอย่างอ่อนโยนโดยไม่มีการกดดันและถ้าคำตอบคือไม่ก็จงให้เกียรติสิ่งนั้นโดยไม่มีข้อกังขาความใกล้ชิดที่แท้จริงไม่ใช่การผลักดันขีดจำกัดแต่เป็นการเคารพขอบเขตและนี่คือความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นเมื่อผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยจากการสัมผัสที่ไม่พึงประสงค์อย่างสมบูรณ์เธอก็มีแนวโน้มที่จะเปิดใจในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนความไว้วางใจแบบนั้นจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา แต่ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าซึ่งอยู่ในรายการนี้จุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยคาดเดาและผู้หญิงหลายคนก็แอบกลัวอยู่เงียบๆมันเป็นส่วนของร่างกายที่เรามักเชื่อมโยงกับความลึกซึ้งและความผูกพันแต่สำหรับบางคน มันคือจุดที่ทุกอย่างเริ่มปิดตัวลง เราไปที่นั่นกันต่อเลยค่ะ R ปากมดลูกข้อนี้มักทำให้ผู้ชายประหลาดใจอย่างสิ้นเชิงปากมดลูกมักถูกเข้าใจผิดบางครั้งถึงกับถูกมองอย่างโรแมนติกว่าเป็นสถานที่แห่งความสุขที่ลึกซึ้งและรุนแรงแต่สำหรับผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุเกิน50 ปีนั่นห่างไกลจากความจริงอย่างสิ้นเชิง อันที่จริงในการศึกษาฉบับเดียวกับที่เราอ้างอิงปากมดลูกเป็นหนึ่งในบริเวณที่ถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุดว่าผู้หญิงปรารถนาให้คู่ของตนหลีกเลี่ยงระหว่างการมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ปากมดลูกไม่ใช่โซนที่ยิ่งลึกยิ่งดี มันเป็นบริเวณที่บอบบางและทำหน้าที่ป้องกันซึ่งอยู่ปลายสุดของช่องคลอดและเมื่อถูกสัมผัสอย่างรุนแรงเกินไปหรือแม้แต่เพียงไม่คาดคิดมันอาจให้ความรู้สึกไม่สบายหรือเจ็บปวดได้และสำหรับผู้หญิงที่ผ่านวัยหมดประจำเดือนมีบุตรหรือเคยมีปัญหาทางรีเวชความไวต่อความรู้สึกนั้นอาจเพิ่มขึ้นอย่างมาก ดิฉัน จำผู้หญิงคนหนึ่งในวัย 70 ต้นๆได้เธอบอกว่าทุกครั้งที่สามีพยายามจะสอดใส่ให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้เธอจะเกรงตัวไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะคาดว่าจะรู้สึกไม่สบายเธอไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เธอไม่อยากทำลายความมั่นใจของเขาแต่เธอก็แอบหวังอยู่เงียบๆว่าเขารู้ว่ามันไม่รู้สึกดี นี่คือจุดที่การรับฟังกลายเป็นสิ่งสำคัญกว่าการแสดงฝีมือการเคลื่อนไหวที่ช้าลงความลึกที่ตื้นขึ้นและการถามไถ่แม้จะด้วยคำถามง่ายๆว่าแบบนี้โอเคไหม ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากสำหรับผู้หญิงหลายคนสิ่งที่พวกเธอต้องการไม่ใช่ความรุนแรงที่มากขึ้นแต่เป็นความใส่ใจที่มากขึ้นแล้วหากคุณเป็นผู้ชายในวัย 60 หรือ 70 ปีที่พยายามจะจุดประกายความใกล้ชิดขึ้นมาใหม่การเรียนรู้ว่าที่ไหนไม่ควรไป อาจทรงพลังได้พอๆกับการรู้ว่าควรสัมผัสที่ไหนและเมื่อคุณเคารพขอบเขตเหล่านั้นบางสิ่งบางอย่างก็จะเปิดขึ้นนั่นคือความปลอดภัยทางอารมณ์ความไว้วางใจและความผูกพันที่แท้จริงตอนนี้จุดต่อไปอาจทำให้คุณประหลาดใจจริงๆมันเป็นจุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่เคยสัมผัสโดยไม่ทันได้คิดแต่สำหรับผู้หญิงบางคนมันกลับมากเกินไปเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันเพราะการเข้าใจว่าทำไมอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าหาการสัมผัสไปตลอดกาลแซน หวนโมข้อนี้อาจทำให้ประหลาดใจ หลายปีที่ผ่านมาเราถูกบอกว่าหวนมเป็นหนึ่งในโซนที่เร้าอารมณ์ที่สุดบนร่างกายของผู้หญิงและสำหรับผู้หญิงหลายคนมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆแต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่พูดถึงโดยเฉพาะเมื่อเป็นเรื่องของผู้หญิงอายุ 50 หรือ 60 ปีขึ้นไปคือบ่อยครั้งที่บริเวณนี้กลับกลายเป็นความรู้สึกไม่สบายมากกว่าความสุขการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโดยเฉพาะหลังวัยหมดประจำเดือนสามารถเพิ่มความไวต่อความรู้สึกในเนื้อเยื่อเต้านมได้อย่างมากสิ่งที่เคยรู้สึกเร้าอารมณ์ตอนนี้อาจรู้สึกท่วมท้นหรือแม้กระทั่งเจ็บปวดเมื่อถูกสัมผัสโดยไม่ใส่ใจหรือไม่มีการบอกล่วงหน้าแต่ผู้ชายจำนวนมากกลับเอื้อมมือไปที่บริเวณนี้โดยอัตโนมัติโดยคิดว่าเป็นไฟเขียวเสมอ ดิฉันจำผู้หญิงคนหนึ่งในวัย 60 ปลายๆได้เธอบอกดิฉันในช่วงเวลาที่เงียบสงบในห้องทำงานว่าดิฉันรักที่สามียังคงปราณดิฉันแต่บางครั้งที่เขาตรงไปที่หน้าอกของดิฉันเลยดิฉันแค่หวังว่าเขาจะช้าลงและถามก่อน มันทำให้ดิฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนอีกครั้งไม่ใช่แค่ร่างกาย ความซื่อสัตย์นั้นติดอยู่ในใจดิฉันเพราะบ่อยครั้งที่มันไม่ใช่เรื่องของการหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นโดยสิ้นเชิงแต่เป็นเรื่องของวิธีที่คุณเข้าหาหวนมุมมีความไวต่อความรู้สึกอย่างไม่น่าเชื่อและความไวนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างมากตามอายุยาหรือสภาวะทางอารมณ์บางวันการสัมผัสเบาๆอาจจะรู้สึกยอดเยี่ยมวันอื่นๆอาจจะรู้สึกมากเกินไปความแตกต่างนี้ไม่สามารถคาดเดาได้เสมอไปซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมกุญแจสำคัญที่นี่คือการมีสติอยู่กับปัจจุบันการสังเกตลมหายใจของเธอภาษากายของเธอหรือเพียงแค่ถามด้วยเสียงนุ่มๆว่า คืนนี้แบบนี้โอเคไหม เมื่อคุณใส่ใจแบบนั้นคุณไม่ได้แค่สัมผัสร่างกายของเธอแต่คุณกำลังบอกเธอว่าคุณกำลังตั้งใจฟังว่าคุณยังคงอยากรู้อยากเห็นยังคงเรียนรู้เกี่ยวกับเธอแม้จะผ่านไปนานหลายปีแล้วก็ตามเจตนาแบบนั้นจะสร้างความใกล้ชิดในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งยั่งยืน และหากคุณกำลังสงสัยว่าทั้งหมดนี้จะเข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างไรมันมีความหมายอย่างไรสำหรับคุณในฐานะผู้ชายที่ยังคงต้องการรู้สึกใกล้ชิดเป็นที่ต้องการและผูกพันอยู่กับดิฉันนะคะเพราะสิ่งที่ดิฉันกำลังจะแบ่งปันต่อไปอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อตัวเองในบทต่อไปของชีวิตนี้เลยก็ได้อะข้อความเตือนใจสำหรับผู้ชายที่ยังคงต้องการความผูกพัน หากคุณยังอยู่ที่นี่และตั้งใจฟังนั่นบอกอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับตัวคุณมันบอกว่าคุณใส่ใจไม่ใช่แค่เรื่องการสัมผัสทางกายแต่เกี่ยวกับความผูกพันเกี่ยวกับความใกล้ชิดเกี่ยวกับการอยู่เคียงข้างคู่ของคุณในแบบที่ยังคงมีความหมาย แม้จะผ่านไปนานหลายปีแล้วก็ตามและถ้าไม่มีใครพูดสิ่งนี้กับคุณมาสักพักแล้วให้ดิฉันเป็นคนพูดเองนะคะว่า นั่นมีความหมายค่ะคุณมีความหมาย ความปรารถนาที่จะยังคงผูกพันที่จะเรียนรู้ต่อไปที่จะรักอย่างอ่อนโยนและลึกซึ้งยิ่งขึ้นตามวัยนั่นคือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจผู้ชายจำนวนมากในวัย 60 70 หรือแม้กระทั่ง 80 ปีมาหาดิฉันด้วยความสงสัยว่าพวกเขาพลาดโอกาสไปแล้วหรือยังบางทีร่างกายของพวกเขาอาจเปลี่ยนไปบางทีความใกล้ชิดอาจรู้สึกห่างเหินมานานบางทีพวกเขาอาจกลัวว่าสิ่งที่เคยได้ผลกลับไม่ได้ผลอีกต่อไป และพวกเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไรแต่สิ่งที่ดิฉันบอกพวกเขาและสิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกคุณในตอนนี้ก็คือไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปที่จะกลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งไม่ใช่แค่กับคู่ของคุณแต่กับส่วนหนึ่งของตัวคุณที่ยังคงต้องการที่จะให้ที่จะใส่ใจ ที่จะสำรวจความผูกพันในระยะนี้ของชีวิตดูแตกต่างออกไปมันไม่ใช่เรื่องของการแสดงฝีมือแต่เป็นเรื่องของการมีอยู่มันคือการทำให้คู่ของคุณรู้สึกปลอดภัยมีคนมองเห็นและมีคุณค่าไม่ใช่แค่สำหรับร่างกายของเธอแต่สำหรับตัวตนทั้งหมดของเธอ และเมื่อคุณนำด้วยเจตนานั้นสิ่งที่สวยงามก็จะเกิดขึ้นเธอจะเริ่มลดการป้องกันลงกำแพงจะอ่อนลงความไว้วางใจจะกลับคืนมาและจากที่นั่นความใกล้ชิดที่แท้จริงก็สามารถเริ่มต้นได้อีกครั้ง ดังนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าคิดว่ามันผ่านไปแล้ว บางครั้งบทที่ความหมายที่สุดในความรักไม่ได้มาในช่วงเริ่มต้นแต่มาในช่วงหลายปีที่เงียบสงบและมั่นคงในภายหลังตอนนี้ขณะที่เรากำลังจะสรุปมีความคิดสุดท้ายหนึ่งที่ดิฉันอยากจะฝากไว้กับคุณเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเป็นเครื่องเตือนใจที่สามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณสัมผัสพูดคุยและรักนับจากนี้ไปเรามาจบกันด้วยความคิดสุดท้ายนั้นกันค่ะความคิดสุดท้าย หากมีสิ่งหนึ่งที่ดิฉันหวังว่าคุณจะได้รับจากบทสนทนานี้ก็คือความใกล้ชิดไม่ได้จางหายไปตามวัยมันเพียงแค่เปลี่ยนแปลงไปและพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นก็มาพร้อมกับคำเชิญให้ช้าลงให้เรียนรู้ใหม่ให้รับฟังอย่างใกล้ชิดกว่าที่เคยเป็นมาเพราะสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ไม่ใช่ว่าคุณรู้มากแค่ไหนหรือจำอดีตได้มากแค่ไหนสิ่งที่สำคัญคือคุณเต็มใจที่จะอยู่กับปัจจุบันมากแค่ไหนกับคนที่คุณได้เลือกที่จะรัก เราได้พูดคุยเกี่ยวกับ 3 จุดที่ผู้หญิงมักจะตอบสนองมากที่สุดบริเวณปากช่องคลอดบริเวณรอบปากท่อปัสสาวะและผนังช่องคลอดด้านในและวิธีที่จุดเหล่านี้เมื่อถูกสัมผัสด้วยความใส่ใจ สามารถเปิดประตูสู่ความผูกพันที่คุณอาจไม่เคยสัมผัสมานานหลายปี เรายังได้สำรวจบริเวณที่ผู้หญิงมักปรารถนาให้คู่ของตนหลีกเลี่ยง ทวารหนักปากมดลูกและในบางกรณีคือหัวนมไม่ใช่เพราะพวกเธอไม่ไว้ใจคุณแต่เพราะร่างกายของพวกเธอกำลังร้องขอบางสิ่งที่แตกต่างออกไปในตอนนี้บางสิ่งที่อ่อนโยนกว่าบางสิ่งที่ช้ากว่าบางสิ่งที่ใส่ใจมากกว่า และบางทีช่วงนี้ของชีวิตอาจไม่ใช่การจุดประกายสิ่งที่เคยเป็นขึ้นมาใหม่แต่เป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ทั้งหมดเป็นความใกล้ชิดในรูปแบบที่สร้างขึ้นจากความเข้าใจไม่ใช่ความเร่งรีบจากการค้นพบใหม่ไม่ใช่กิจวัตรเดิมๆ ดิฉันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ในคู่รักมากมายช่วงเวลาที่ฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะรับฟังอย่างแท้จริง และทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปมันเงียบสงบมันอ่อนโยนและมันเป็นเรื่องจริง ดังนั้นหากคุณยังคงต้องการความใกล้ชิดหากคุณยังคงปรารถนาให้เธอเอนกายเข้ามาอีกนิดเพื่อที่จะไว้ใจคุณลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อยโปรดรู้ไว้ว่ามันไม่ได้เริ่มต้นที่มือของคุณแต่มันเริ่มต้นที่ความใส่ใจของคุณด้วยความเต็มใจที่จะถามที่จะเรียนรู้ที่จะใส่ใจในแบบที่สัมผัสได้มากกว่าแค่ร่างกายของเธอแต่สัมผัสถึงหัวใจของเธอด้วย นั่นคือการสัมผัสที่ยั่งยืนค่ะ